กราบสวัสดีจ้ะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อำพล channel ทุกๆท่านทุกๆคนจ้ะต้องบอกว่ามือนี่น้องแน่นกับมาตามน้องดวนไหเลยยุคของเราน้องแน่นนี่ก็จะเป็นศาลตะปู่บ้านโคกใหญ่ซึ่งงวดที่หนึ่งซึ่งงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับซึ่งมือว่านนี่นะจ้ะเลขตะปูนี่เข้าเต็มๆหลังจากที่น้องแน่นเลี้ยงหัวหมูหกหนึ่งเขย่าเซียมซีได้หกหนึ่งหนึ่งแล้วก็เข่าหกหนึ่งเต็มๆเลย ต้องบอกว่าปูนี่เริ่มหายแล้วนะจ๊ะคืองวดหนึ่งแล้ว <coughs> เวลาปูหายปูก็จะหายถึงสี่ถึงห้างวดเลย
สามงวดข้างหน้าจะต้องมาตรงๆอย่างแน่นอน
แมนจ้ะ
เดี๋ยวไปตามกันนะครับท่านผู้ชมน้องแนน
เพราะว่าเวลาปูหายปูกับบ่เคยหาย
ให้น้อย
น้อยกว่า สี่งวดแน่นอน
แมนซี่งวดติด
แล้วก็จะหายติดต่อกันเลยต้องมารอลุ้นจ้ะว่างวดนี้ปูจะหายทางเลขถูกหรือเลขเซียมซี
แมน จ้ะโอเคนะครับท่านผู้ชม ขอกันต่อนะครับกับ ตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าน้องแนนนะครับ ได้มาเซ่นไหว้หัวหมูนะครับแล้วก็ไก่ต้มผลไม้อาหารคาวหวานนะครับ แล้วก็ตะปู่ก็ให้โชคนะครับเขย่าเซียมซีได้หกหนึ่งหนึ่งนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกหกหนึ่งนะครับเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้ มาขอกันต่อตามกันต่อนะครับสิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้องบอกว่าเป็น เป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆต้องแน่นหายอย่าง
หาไม้กวาดนะเอามาไว้แล้วก็
เอ๊ไม้กวาดเคยเอามาไว้นะครับแต่ว่าหายอีกแล้วว่าเป็นอย่าง
หายไปใส่
นั่งเลยก็ได้ เดี๋ยวนั่งเลยก็ได้
อัน เพื่อน
อืม นั่งเลยก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ ไม้กวาดก็เอามาไว้อยู่ครับแต่ก็หายไปนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้ก็มาตามด่วนๆให้เลย
ตามแบบด่วนๆเลยนะครับสี่งวดจาก ต่อไปนี้นะครับจะต้องเข้าอีกอย่างแน่นอนเพราะว่าตะปู่ท่านจะให้สี่งวดติด นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าแล้วหกหนึ่งนะครับเหลืออีกสามงวด
แม่น
จะมีปาฏิหาริย์ไหม ถึงห้างวดไหมมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวให้น้องแนนนะครับจุดบุหรี่นะครับ ให้ปู่นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ
สังเกตนางล่ำล่ำดีดีนะมัน สงสัยงวดนี้ปู่สิให้อีกแน่นอน
ปู่เอ้ยสูบบุหรี่ก็ จากลูกจากหลานเราก็ให้โชคต่อได้งวดนี่ สิบหกธันวาหกเจ็ดนี่ เป็นงวดที่สองเพราะว่าปู่เคยให้ถ้าให้ปู่จะให้เป็นสี่งวดติดตลอด
เบิด
โอ้เราก็หมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เหล้าก็หมด ไก่อะไรก็หมดค่ะ
โอเค เอาน้องแนนจุดธูปเทียน ไหว้เลย
เลขธูปเหลือเลขจิตเจ็ดตัวเดียวจะพอ
อืม
เลขธูปที่มาจุด
เหลือเจ็ดตัวเดียว
ใช่
เลขที่ฐานปู โอ้เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูก่อน เพื่อว่าเป็นไห้งวดนี้เอ้า สี่หกหนึ่งปิดไป แต่ว่าเห็นชัดเจนคือห้าสามเก้านะครับท่านผู้ชม เลขที่ฐานปู่อาจจะมางวดนี้ก็ได้เคยออกอยู่งวดหนึ่งในของแน่นออกสามเก้ากับหาเก้าไหม
ออกทั้งสามตัวก็ออกมาแล้วสามเก้าห้าก็ออกมาแล้วนะ
ทั้งสามตัวเลย สามตัวตัว
สี่หกก็ออกมาแล้วหกหนึ่งเด็กยุทธานก็ออกแล้วนะ
อืมอ่ะ
ต้องบอกว่าตะปูนี่เวลาเพิ่นให้เพิ่นบ่ได้ให้แค่งวดเดียวแล้วก็หายไปเลยอ่ะเพิ่นจะให้ถึงสี่ถึงหางวดติดเลย
โอเค ถ้าให้งวดหนึ่งแล้ว งวดสองงวดสามงวดสี่จะต้องตามมา
แม่นแต่แต่ต้องมาลุ้นว่าปูนี่จะให้ทางเลขเซียมซีหรือว่าเลขถูกแต่ว่าส่วนมากปูจะให้ทางเลขถูก
แมน
แต่แต่กะอย่าเพิ่งประมาทเซียมซีแต่เพราะว่างวดนี้กับเขาเซียมซีเขาเลขเซียมซีตรงๆเลยเขย่าได้หกหนึ่งหนึ่งก็ออกหกหนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
อ่ะโอเค น้องแนนจุดธูปเลย ไหว้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องแนนเป็นคนจุดธูปเทียน ไหว้น้ำเปล่าน้ำแดงนะครับท่านผู้ชม
ขออนุญาตหนีเลยดีกว่า
จุดธูปไหว้แล้วตรงนั้นแล้วพอก็จะไปเขย่าเซียมซี ขอตะปูอีกรอดวันนี้โอ้ตะปูเอ้ย ปังปังเฮงเฮงรวยๆ ตะปูเคยให้มาถึงสี่งวดติดแต่ว่า งวดที่ห้า ต้องมาหยุดชะงักทุกครั้งเลยให้แค่สี่งวดติดนะน้องแน่นเนาะ
แต่ว่าวังต้นปีที่มาปีนี้ก็ให้หางวดเลยจ้ะอันนี้
ห้างวดมันบ่
จะรอๆสิปลายปีแล้วก็มาสี่งวดก็เป็นงวดหนึ่งแล้วก็มางวดนี้จ้ะก่อนจากเขาปีใหม่ปูให้เหมือนเดิมอีกแล้ว
แม่ จากนี้ไปก็คืองวด งวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งธันวาหกเจ็ดก็ได้ไปแล้วหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะ ต่อไปก็จะเป็นงวดสิบหกธันวา นะครับท่านผู้ชมนะครับ
แม่
หนึ่งสองสามสี่นะครับท่านให้แน่นอนแน่นอนสี่งวดติดนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับท่านจะให้ทางเลขธูปหรือเซียมซีนะครับ ท่านจะให้สองอย่างนะครับท่านผู้ชมไม่เซียมซีก็เลขธูป นะครับ
ตะปูนี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์จ้ะถ้าผู้ใดอยากบนบานศาลกล่าวเหมือนว่าอยากจะให้ลูกสอบติดหยังหรือว่าไปทำงานอยู่ที่ใดๆนี่ก็สามารถมาบนบานศาลกล่าวตะปูได้ แล้วก็เรื่องโชคลาภตะปูก็เด่นมากๆเช่นกันจ้ะเพราะน้องแนนมาขอกะ
แม่น
มาขอปีนี้ก็เข้าปีที่สองสามแล้วนะจ๊ะพ่อก็ซึ่งได้มาตลอดเลย
แม่น แม่น
เว้นหลายสุดก็แค่งวดเดียวนะแค่งวดเดียว
ถ้าเอฟซี ติดตามรับชมคลิปของตะปูบ้านโคกใหญ่เพิ่นจะฮู้เลยว่าเลขเข้าบ่เข้า
แม่น
นะครับถ้าติดตามนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับศาลตะปูบ้านโคกใหญ่นะครับก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือถ้าเดินทางมา ปากทางบ้านล่อนทองนะครับก็จะเห็นศาลเลยนะครับอยู่ติดถนนใหญ่ นะครับ เดี๋ยวให้น้องแนนนะครับบอกกล่าวนะครับ ขอโชค ตะปูบ้านโคกใหญ่นะครับ
สาธุเด้อจากตะปูบันโคกไงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อจากตะปูบันโคกไงมื้อนี้ลูกหลานเดินทางมาซึ่งงวดที่ผ่านมาต้องบอกว่างวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตะปูนี่ให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภเต็มๆเลยทางเลขเซียมซีหกหนึ่งเขายาวได้หกหนึ่งหนึ่งตะปูไก่หกหนึ่งเต็มเต็มเลยซึ่งงวด ต่อจากนี้ก็คือสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลูกหลานอยากจะมาขอพึ่งใบบุญพึ่งบารมีหลวงปู่ ตะปูบันโคกไงนี่อยากจะได้โชคได้ลาภสามตัวถ่ายรางวัลหนึ่งสองตัวบนสองตัวล่างเลยนะจ๊ะตะปู ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภจากปีใหม่แล้วลูกหลานก็อยากจะมีเงินมีทองกลับบ้านไปหาลูกหาหลานหาพ่อหาแม่ ลูกหลานขอเป็นตัวแทน เอฟ ซี ที่เพิ่นศรัทธาในตัวตะปูบันโคกไงมือนี้มาขอโชคขอลาภลูกหลานอยากมีเงินมีทองใส่หนี้ใส่สินน้ำเด้อตะปูขอให้ตะปูให้โชคให้ลาภลูกหลานงวดนี้สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ได้สามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวบนสองตัวล่างก็ได้บ่ว่าจะเป็นทางเลขถูกหรือว่าเลขเซมซี่ก็ขอให้เข้าอีกซึ่งตะปูเคยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ว่าต่ำกว่าสี่หางวดมาแล้ว งวดมหันกับเขามางวดที่หนึ่งแล้วงวดนี้งวดที่สองก็ขอให้เขาอีกได้แต่ตะปูเขาเรื่อยๆเลยขอโชคขอลาภน้ำปูน้ำเด้อสาธุ
นะครับเดี๋ยวจะให้น้องแนนนะครับเสี่ยงทายนะครับหยิบเลขธูปมาจุด นะครับขอโชคทางตัวเลขนะครับกับศาลปู่บ้านโคกใหญ่นะครับท่านผู้ชม ได้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเขย่าเซียมซีนะครับเพื่อเสี่ยงทาย ขอตัวเลขนำโชคนะครับกับศาลตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ น้องแนน
เซียมซี่หมายเลขเดี๋ยวหมายเลขแปดจ้ะหมายเลขแปด เซียมซี่หมายที่สองเดี๋ยวหมายเลขเก้าจ้ะแปดเก้า
แปดเก้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เซียมซี่ใหม่ที่สามเดี๋ยวหมายเลขห้าจ้ะแปดเก้าห้าแปดเก้าห้า ตรงกับเลขฐานปูด้วยจ้ะ
แม่ สาธุอ่ะ
แปดเก้าห้า
ได้ เขย่าเซียมซีได้แปดเก้าห้านะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชมนะครับงวดนี้นะครับปู่จะให้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ นั่งล่ำก็ล่ำดีแต่น้องแน่น
นี่ก็ว่าแปลกแกมันมีล่ำดีดี
เด้อตะปูเอ้ยงวดนี่ ตะปูก็ให้ถึงสี่งวดซ้อนกะอย่าให้พลาด อย่าให้ลูกหลานผิดหวังเด้องวดนี้ ตรงๆเต็มๆโหลดงวดนี้ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ไปพร้อมๆกันนะครับ
เลขธูปตัวแรกน่าจะเป็นเลขสี่บ่นะหมายเลขสี่
ตัวเลขน่าจะเป็นหมายเลขสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับช่วงที่รอเลขธูปเดี๋ยวจะให้ดูเลขที่ฐานปู่อีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีเป็นเลขห้าสามเก้านะครับ ซึ่งตรงกับเลข ซี เอ็ม ซี เลยนะครับเก้าห้าห้าเก้า
นี่ดีนะ
อ๋อตรงนี้ก็มีเลขตัวหนึ่งแน่น
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ อืม ตรงนี้ก็มีตัวเลขนะครับท่าน
เลขสี่ศูนย์ อืม
อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปต่อนะครับท่านผู้ชม นะครับ มาลุ้นเลขธูปกันต่อ ได้เป็นหมายเลขสี่นะครับวันนี้ไม่ช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ตัวที่สองกำลังจะใหม่ ว่าเป็นหมายเลขหนึ่งบ่จ้ะนะ
น่าจะเป็นหมายเลขหนึ่ง
สี่หนึ่ง อืม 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 น่าจะเป็นสี่หนึ่งอีหลีนะ
แม่นสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม
จุดอีกจักหน่อยว่าน้องแน่น
จุดอีกก็ได้
พิซซ่า เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม อากาศกะร้อนๆหนาวๆเอ้ยร้อนๆหนาวๆนะครับท่านผู้ชม ร้อนๆหนาวๆ นะครับก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดกัน
เหมือนอากาศจะเปลี่ยนแปลงยามเช้าก็หนาวแห้งแล้วเลาะสี่ห้าโมงก็หนาวอีกแล้วแต่ว่าช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็ร้อนร้อน
อากาศร้อนอีกครับบางทีร่างกายเราก็ปรับตัวไม่ทันนะครับท่านผู้ชม เลขธูปใหม่ซ่านั่นตรงนี้เนาะ
แม่น
เหมือนมีลมนะครับแต่ว่าเลขธูปไม่ช้ามาก
เหมือนปู่เพิ่นอยากให้แบบใจเย็นๆตอนนี้ก็บ่คือบ่จุดแล้วอธิษฐานไปพร้อมกันว่าตัวสุดท้ายจะเป็นตัวใดมีความรู้สึกว่างวดนี้สิบหกธันวาคมปู่จะให้อีกเด้อจ้ะจะปีใหม่แล้ว
ใจเย็นๆ
ก็คือปีก่อนเลยปู่ให้ติดต่อกันถึงหางวดติดเลยปีก่อน
เมื่อแม่นช่วงปีใหม่วะแน่นพอจำบ่ค่อยได้
ก่อนจะ แม่นจ้ะ ช่วงอ่าเลาะๆสิปีใหม่แล้วก็เตลิดปีใหม่มาปุ๊บ แล้วก็สิมาเป็นช่วงกลางกลางปีแล้วก็สิมาช่วงมหาลัยที่เขาซีงวดติดแล้วก็เว้นมาปู่จะให้แบบนี้เลยจ้ะ
แม่น น่าจะเป็นหมายเลขเก้าน้องแนน
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า อืม สี่หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขชัดเจนมากๆเลยนะครับสี่หนึ่งเก้า
เวลาปู่เพิ่นให้เพิ่นให้ปริศนาเลยจ้ะถ้าบ่ให้สามตัวเพิ่นก็จะให้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างหรือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างในเลขธูปเดียว
แม่นเห็นบ่ที่ว่า
ปู่จะให้จังซี่ เก้าห้าหกหรือเก้า
เก้าห้าหก
เก้าหกหารที่เขาทั้งบน
ออกทั้งเก้าห้าทั้งหกห้า
แมนทั้งบนทั้งล่าง
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับสี่หนึ่งเก้านะครับขอให้แล้วนะครับตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับสิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับท่านผู้ชมขอให้โชคดี เฮงๆรวยๆนะครับสี่หนึ่งเก้าท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมกับน้องแนนนะครับก็ได้มาตามต่อนะครับ ขอโชคลาภแบบเร็วทันใจนะครับกับศาลตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แมน
นะครับสิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่ง ตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับตามที่ผมกับน้องแนนเคยขอท่านถ้าท่านให้งวดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่จะต้องตามมาอย่างแน่นอน
แมน
นะครับเพราะว่าท่านจะให้แบบนี้ สามสี่ งวดติดนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้มาตามต่อให้แบบด่วนๆเลยนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ จะมีโชคนะครับส่งท้ายปีกับตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะปีใหม่แล้วนะครับอากาศก็ร้อนๆหนาวๆนะครับก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะครับคนแก่คนเฒ่าเด็กเล็กนะครับก็ ใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าหนาๆหน่อยนะครับกลางคืนอากาศเย็นมากเลยนะครับแถวภาคอีสานนี่
ใช่
อากาศเย็นมากๆอาบน้ำแทบไม่ได้นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับด้วยความห่วงใยจากทางช่องอำพล channel กับน้องแนนนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องแนนนะครับต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอำพล channel กับน้องแนนมาโดยตลอดเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคร่วมกันเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องแนนต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า